วิธีใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวไปเชียร์เพื่อน Facebook 1 ช่อง แล้วก็ TikTok 1 ช่องนะคะเราเข้ามาที่ลิงก์ของเพื่อนเราในกลุ่มนะคะ อันนี้เป็นลิงก์ของ Facebook นะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ เข้าไปที่เฟซ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เราจะไม่ขัดลูก
นะคะ เราเข้ามานะคะ
แล้ว
เราก็จะเข้ามาสวัสดีทักทายนะคะ
ถ้าเราบริโภคประจำ
ครูฟ้าได้พิมพ์สวัสดีทักทายไปแล้วนะคะ
จะทำให้เกิดมะเร็งและ
ได้ทักทาย
โรคกระดูกตามสติเป็นคนที่ไม่ได้รู้ฟังแล้วแบบเอามานั่งแบบใจ
เราสวัสดีทักทายไปแล้วนะคะ เราก็ช่วยเพื่อนแชร์นะคะ เราก็จะมีกลุ่ม เราก็จะแชร์ไปให้เพื่อนนะคะ แล้วก็แชร์ไปที่กลุ่มด้วยนะคะอย่างแชร์ไปที่กลุ่มเราก็ดูเพื่อนเขียนว่าอะไรนะคะ สร้างรายได้ พร้อมสุขภาพนะคะครูฟ้าก็จะพิมพ์ สวย สุขภาพดี สวยสุขภาพดีสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้แล้วเราก็แชร์ไปเลยนะคะ เรามีกลุ่มอะไรบ้างนะคะครูฟ้าได้แชร์ไปแล้ว3กลุ่มเนาะเราก็จะแชร์ไป แชร์ครั้งละ3กลุ่มก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะโดนบล็อกถ้าเราแชร์เยอะเนาะ วันนี้แชร์ไป5กลุ่มพอเราแชร์ให้เพื่อนเสร็จทักเพื่อนเสร็จนะคะเราก็มาย่อหน้าจอนะคะ การย่อหน้าจอก็คือกดค้างนะคะ แตะหน้าจอค้างเพื่อให้ขึ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆมุมซ้ายนี่นะคะ แล้วเราก็กดย่อแบบนี้นะคะ
ข้าวขาวเนี่ย
กดย่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็ย่อโทรศัพท์นะย่อหน้าต่างนะคะ
ไปมื้อแรกน้ำหนัก ที่ ว่าข้าวขาวเนี่ย
สังเกตตรงนี้นะคะวงกลมนี้นะคะ สี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมนะ แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะของครูฟ้าย่อหน้าต่างตรงกลางนะคะ
ย่อยเร็วมาก พอย่อยเร็วปุ๊บร่างกายของเราเนี่ย
เป็นการย่อหน้าต่าง
ยังไม่สามารถดึงพลังงาน
แล้วเราก็เข้าไปที่ไลน์อีกใช่ไหมก็จะมีลิงก์
ไปใช้ได้ทันทั่วร่างกาย ที่ข้าวขาวที่เรากินเข้าไปเนี่ย
เพื่อนเราไลฟ์ TikTok
มันก็จะไปสะสมที่
เราก็เข้าไปนะคะ
แขนที่ขาของเรา ทำให้เรามี
สามารถทำได้
แขนย้อยแขนใหญ่ขาใหญ่
และทำได้ดีด้วย
นี่นะคะ เราก็มาเชียร์อีกนะคะ เชียร์
ทุกอย่างอะ
ทักทายสวัสดีนะคะ
รับรู้ได้เรียนรู้มาก็
จะส่งดอกไม้อะไรไปแล้วก็แชร์นะคะ เราก็แชร์มาในกลุ่มเรานะคะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะจบไลฟ์แล้วมาคุยกันเรา
เราก็แชร์มาในกลุ่มอีกนะคะ
โอ้ยมีความสุข
เพราะว่าถ้าร่างกาย
ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบรัวๆรัวๆโอ้ยน่ารักมาก
แชร์ ครูฟ้าก็จะมีห
น้องแหววดูสิ้สุขภาพที่ดีสุขภาพจิตหัวใจที่ดีหมด
องเยอะนะคะครูฟ้าก็สามารถแชร์หรือจะแชร์แชทก็ได้นะคะ
เพราะได้
ก็ไปที่กลุ่ม
รับแต่สิ่งดีๆจากแม่มดออนไลน์ของเราเชื่อพี่
วางลิงก์นะคะ
น้องแหววจะไม่ผิดหวังเลยจริงๆถ้าได้มาอยู่ในแม่มดออนไลน์ของเรา
แล้วเราก็กดคำว่าแชร์ นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ยุ้ยขาโอ้ย
นี่นะคะ ก็เป็นการที่
ใจดีเมตตาทุกๆคนเลยนะคะ
เราสามารถเชียร์ได้ทั้งเพื่อน
ทำไมถึงได้น่ารักกันขนาดนี้
ถ้าเราจะย่อ
ใจแม่ละมุนละลายแล้วนะเนี่ยใจแม่ละมุนละลายแล้วนะ
บางเครื่องก็ยังย่อไม่ได้นะ แต่ของครูฟ้าย่อได้นะคะก็ครูฟ้าก็กดตรงนี้ย่อ
ทำไมถึงได้น่ารักกันขนาดนี้น้องแหววดูสิ ทุกๆคนน่ารักเลยอ่ะ
นะคะ นี่ค่ะ
จ
ก็จะ
นใจละลายอ่ะทุกวันเลยใจละลายเลยนอนก็ยิ้มขนาดนอนหลับๆอยู่ก็ยังเผลอยิ้มเลยอ่ะจน
เราผัดได้ค่ะ เราเปลี่ยนไปเม้น Facebook บ้าง แล้วก็เปลี่ยนมาเม้นนะคะ ที่ TikTok บ้างนะคะ อย่างเงี้ยเสียงแม่ละมุนจะหายนะคะ เสียงช่องนี้จะหาย เราก็สามารถกดมาอย่างนี้ได้ แล้วก็เพิ่มเสียงนะคะ
ก็คือมันจะทำให้เป็นคอเลสเตอรอล
อย่างนี้ก็ได้
ที่ดีอ่ะ
แต่เราก็เชียร์ทีละเรายังอยู่ในห้องเพื่อน แต่เราก็สลับเชียร์อย่างเงี้ยค่ะ
อย่าให้ร่างกายขาด
แต่ก็คือลูกตาก็จะอยู่ทั้ง2ช่องนะคะ อันนี้คือเครื่องเดียวสามารถเชียร์เพื่อนพร้อมกันทั้ง2ช่องเลย แยกเป็น Facebook 1ช่อง เป็น
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่
TikTok 1ช่องนะคะ